โอ้ มันหนาวแล้วเด้นี่พี่น้อง มันหนาวแล้ว มันหนาวแล้วจ้า อากาศหนาป้าแถวๆนี้นะครับ ป่าไผ่นี่แหละครับ อากาศหนาวเลยไหมมื้อนี้ไหม บอกเลยว่ามื้อนี้น่าจะเป็นมื้อแรก
นิดหน่อยป้าไป
น่าจะเป็นมื้อแรกเลยครับนี่
โอ้หนาวดีว่ะ
ที่ที่เริ่มเข้าหน้าหนาวนะครับผมว่ามื้อมื้อนี้เป็นมื้อแรกแล้วนี่ เพราะว่าที่ผ่านมามันบ่ทันมีมื้อใด มีลมแบบนี้ไหม
มันหนาวแล้วหนาว
อาอาจจะมี แสงไฟเนี่ยมีมืด สลัวสลัวเนี่ยนะครับเด้อเพราะว่ามัน อยู่ข้างข้างนอกครับอยู่หน้านี่ครับข้างหอพักครับอยู่ป่าไผ่นี่แหละ
เด็กหน่อยป่าไผ่
เด็กป่าไผ่มองหาอยู่หากินนี่แหละ เพราะได้หาอยู่หากินน้ำป่าไผ่นี่แหละ คิดยังบ่ออกก็มาถ่ายคลิปอยู่ป่าไผ่นี่แหละเนาะ มองหาอยู่หากินเด้ นี่ครับช่องช่องชายหลาก็อยู่ได้ย้อนป่าไผ่นี่แหละครับ <laughs> ประมาณนั้นนะครับเนาะโอ้ยเบิ่ง เลิกงานมากก็ บ่คิดว่ามันสิหนาวนะก็ เอาย่างออกไปร้านค้าไปหาแนวมาอยู่มากิน บ่ได้หยังดอก ย่างไปเบิ่งก็บ่มีแนว พอจะได้มากิน มุมๆทอดไข่แล้วครับมื้อแลงนี่ เป็นกำลังใจเด้อครับเด้อกินทอดไข่นำกันมื้อแลง จังไดเด้อ พ่อไอ้แนวกิน ปลาไผ่กับโหกโพดบ่พอจะได้แกงดอกคันน้ำแต่ว่าหน่อไม้ส้มก็มีอยู่ กินก็กินหน่อไม้ส้มหมดละ แต่ว่าบ่มีแนวสิแกงใส่ละ สำคัญคือบ่มีแนวสิซื้อละเพราะว่าเงินมันก็ ร่อยหรอแล้ว มันใกล้สิ้นเดือนแล้วนะ มันใกล้สิ้นเดือนแล้วมันก็เงินมันก็ร่อยหรอแน่ ก็ มาม่าแน่ ไข่แน่ไปซั่นแหล้วเนาะครับเนาะ มนุษย์เงินเดือนชีวิต โรงงาน คน เข้าใจกันเนาะครับเนาะ ตามนั้นนะครับเนาะผมมาถึงหอพักแล้ว นี่ถ่ายบรรยากาศ ป่าไผ่เบิ่งมันค่อนข้างสลัวสลัวแน่เนาะครับเนาะ มาถึงหน้าหอพักแล้วเห็นหน้าชายหล่าชัดเจนแล้วอันนี้ผมเองนะ ชายหล่า แน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ก็ได้ ชายหล่าล่ามก็ได้ได้เบิดครับ ผู้เดียวกันนี่ละ เหลืออยู่ซ้ำนี่ละ <laughs> ไล่หนีไปแล้วพี่น้องมันหลายโพด ผมบ๊ายบายครับผมผมถึงหอพักแล้วไม่เจอไหม บ๊ายบายครับเจอกันใหม่